พาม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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็น
ตัวอะไรอีกวะนะ EP ที่แล้วสีเขียวยังแจ่มมา EP นี้สีเขียวอะไรวะเนี่ยเขียวแบบนี้หรือว่าจะเป็นแมงวันเขมรวะ
พี่เหมียวเพ่
เออกูรู้แล้วพามพาม
เป็นรายการที่จะมานำเสนอ ข่าว เรื่องติงตอง เรื่องปยอ เรื่องบ้าบอคอแตก เรื่องปรงปงชึ่งแปลกๆ ของประเทศข้างบ้าน ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นได้รับรู้กันนะนะอะเฮ้อ
เออว่าแต่อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย เออตัวสีเขียวหัวสีทองดูยังไงยังไงก็เห็นเป็นแมลงวันลากกระเป๋าชัด
เขาอาจจะเป็นนายตานีก็ได้เพ่
ๆเออเขามีแต่นางตานีไม่ใช่เหรอวะ
ก็เขาเป็นผู้ชายนี่ แล้วก็ใส่สบายอะไรแบบนี้นี่ แล้วก็สีเขียวด้วยเพ่แล้วแถวนั้นก็น่าจะมีต้นกล้วยด้วยนี่ ก็ต้องเรียกว่านายตานีสิเพ่
เออถ้าเขาอยู่ในต้นกล้วยจริงต้นกล้วยจะเป็นแบบไหนวะ
น่าจะต้นนี้มั้งเพ่
เออโอ้โหต้นกล้วยออกมาแค่ลูกเดียวแต่ล้อสลูกใหญ่เลยนะเมืองแบบเบอ
สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ คนไทยที่เห็นอาจจะบอกว่าเขาคือนายตานีหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแมงวันหัวทอง หรือว่าตัวเขานั้นจะเป็นแมลงทับที่โดนรถทับอีกทีหนึ่ง แต่สิ่งที่คนไทยคิดนั้นมันไม่ใช่เลย เพราะสายตาของคนเขมรนั้น เขาคือสุดยอดมหึมามหาไอดอลของเราวัยรุ่น international ปงชึ่งเขมรผู้ที่จะกำหนดแฟชั่นปงชึ่งในประเทศเขมรจะต้องเป็นเขาและเหล่าผองเพื่อนเท่านั้น และในประเทศเขมรที่มีความเจริญในเรื่องแฟชั่นสักขนาดนี้ ก็เป็นพวกเขาเหล่าเนี้ยนะ
เออผู้นำแฟชั่นเขมรกับคนบ้ามันต่างกันตรงไหนวะ
มันต่างกันที่มุมมองเพ่
ยังไงวะ
ถ้าคนไทยมองคนอะไรแบบนี้นี่ในประเทศเขมรเพ่เขาจะมองว่าเป็นคนบ้าเพ่ แต่ถ้าคนเขมรมองเห็นคนอะไรแบบนี้นี่เขาคือซูเปอร์สตาร์ด้านแฟชั่นเพ่แล้วเขาก็คือบุคคลที่เป็นสุดยอดเลยนี่สำหรับคนเขมรด้วยกันเองเพ่ แล้วถ้าคนบ้าคนไหนในประเทศเขมรนี่บ้าถึงขั้นซูเปอร์เตโชโคตระมหาซูเปอร์บ้านี่ทางรัฐบาลเขมรก็จะออกใบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติความบ้าของคนนั้นๆนี่ที่ทำประโยชน์ต่อประเทศเขมรเพ่
เออมันก็เหมือนบัตรบ้าที่รัฐบาลเขมรออกให้หรือเปล่าวะแบบเบอ
และโจทย์ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเขมรนั้นได้มอบนโยบายให้กับคนบ้า เอ้ยไม่ใช่ ให้กับเราสไตลิสต์เขมรทั้งหลายในประเทศเขมร โจทย์ก็คือทำอย่างไรก็ได้ที่ให้ชุดเขมรของเรา ที่จริงมันก็คือชุดไทยนะ แต่เขาพูดแบบนั้นทำอย่างไรก็ได้ให้ชุดเขมรของเรานั้น มีความ international มีความสากลมากขึ้น และทำอย่างไร ให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มาสนใจชื่นชมชุดเขมรของเราให้ได้อะนะ โดยทางกระทรวงก็บอกประมาณว่าให้พวกเรานั้นช่วยกันพัฒนาชุดของเขมรเรา เพราะว่ามันใกล้วันสงกรานต์เขมรแล้วนะ และชาวต่างชาติก็จะเดินทางมาที่ประเทศเขมรกันอย่างมากมาย พอพวกเขาได้เห็นชุดเขมรโมเดิร์นของเรา มันจะทำให้ชุดเขมรของเรานั้นดังสู่ระดับโลกได้อะนะ และช่วยผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศเขมรด้วย แล้วก็มีข้อมูลจากคนเขมรมาอีกว่า อันนี้ยังไม่ยืนยันนะว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า กับเรื่องที่คนเขมรนั้นบอกว่า อนาคตข้างหน้าประเทศเขมรของเรา อาจจะมีการจัดงานแฟชั่นระดับโลกก็ได้อะนะ ส่วนหน้าคนพูดกับคนเนี้ยที่จาร์ดก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครอะนะ แต่น่าจะทำงานเป็นข้าราชการเขมรอะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะมีรูปคู่ถ่ายกับพ่อใหญ่หุ่นๆด้วยอะนะ
แม่ดูจากหน้าคนพูดละน่าจะมาโมเมนต์แนวเดียวกับเสลดเป็ดจันทานอย่างแน่นอน มึงว่าอนาคตข้างหน้าเขมรจะจัดงานแฟชั่นระดับโลกมึงคิดว่าไงวะ
ต้องถามก่อนเพ่ว่าประเทศเขมรนี่เขาจะจัดงานแฟชั่นระดับโลกจะเป็นโลกไหนเพ่
ยังไงวะ
ถ้าจะจัดงานแฟชั่นระดับโรคพิษสุนัขบ้าโรคปยอทางสมองหรือว่าโรคความติงตองก็น่าจะได้เพ่ แต่ถ้าเป็นแฟชั่นระดับโลกที่เราอยู่นี่มันก็อาจจะเป็นข่าวที่คนเขมรหลอกคนเขมรเหมือนเดิมละเพ่แต่หลักความเป็นจริงอาจจะทำไม่ได้นี่เพราะว่าในประเทศเขมรก็ไม่ได้มีดีไซเนอร์ระดับโลกอยู่ในประเทศนี่เพ่
เออแฮะก็เป็นไปได้แฮะ
พอทางดีไซเนอร์เขมรได้โจทย์มาจากกระทรวงในรัฐบาลเขมรแล้วในเรื่องชุดเขมรโมเดิร์นก็ได้ออกมาเป็นชุดอะไรแบบนี้เนี่ยนะโดยเป็นชุดที่ผู้ชายใส่สบายแล้วก็ต้องใส่รองเท้าที่มันดูอะไรแบบนี้ที่คนไทยบางคนเห็นอาจจะบอกว่าเขา mix and ไม่ match เอาซะเลย
ถ้ากูเป็นลุงขี่จักรยานแบบนั้นกูจะเหยียบให้แบนเลย
แต่ในสายตาคนเขมรนั้นมันคือแสงสว่างปลายอุโมงค์ในโลกแฟชั่นเขมรที่กล้าจะคิดนอกกรอบคิดดีไซน์อะไรใหม่ๆให้กับแฟชั่นเขมรของเราแล้วสถานที่ที่ขาดไม่ได้ที่จะมาจัดแสดงทำชุดแฟชั่นนั้นก็ต้องมาใส่ชุดเดินที่หน้าพระราชวังเขมรนั่นเอง
สถานที่เดินแฟชั่นเขมรมันมีแค่ที่หน้าพระราชวังเขมรที่เดียวเลยวะ
มันก็มีหลายที่เพ่
ที่ไหนบ้างวะ
มันก็มีที่หน้านครวัดหน้าพระราชวังหน้าพระราชวังหน้านครวัดหน้านครวัดหน้าพระราชวังเพ่
โอ้โหไร่ที่เลยแฮะแบบ
ต่อมาก็เป็นชุดเขมรประยุกต์กันนะที่เขาบอกว่ามันคือชุดเขมรโบราณที่เอามาประยุกต์ผสมผสานตัดเย็บให้ดูกระชับเรียบร้อยดูสมส่วนมากขึ้นมีการใส่เครื่องประดับให้ดูสง่างามให้สมกับเป็นชุดเขมรประยุกต์ของเราทำให้เราดีไซเนอร์เขมรที่ได้ออกแบบชุดอะไรแบบนี้มันทำให้ต้องตาโดนใจทางกระทรวงวัฒนธรรมเขมรยิ่งนักเพราะเขาไม่ต้องคิดอะไรเองแต่พวกดีไซเนอร์เขมรคิดให้หมดแล้วนะ
แม่ ชุดเขมรประยุกต์พอง นี่มันก๊อปชุดไทยทั้งดุ้นเลยนี่วะแล้วพวกเราดีไซเนอร์ขแมรเมียงพระ มันกล้าบอกมาได้ยังไงวะว่าเป็นชุดเขมรประยุกต์มันประยุกต์ตรงไหนก๊อปไทยชัดๆ
แล้วสิ่งที่น่าตกใจฝ่าเรื่องที่ดีไซน์เขมรนั้นได้ก๊อปชุดไทยแล้วบอกว่าเป็นชุดเขมรประยุกต์นั่นก็คือสิ่งที่ท่านเห็นว่าคนเขมรใส่ชุดไทยอยู่นี้เกือบทุกคนเป็นผู้ชายนะ
อ้าวไอ้ทิศเขมร ทำไมคุณมึงไม่ให้ผู้หญิงเข้าใส่ละลูก
คนเราก็อยากจะสวยบ้างอะไรบ้างนี่เป็นเรื่องธรรมดาเพ่ แต่ก็ยังมีเราดีไซเนอร์เขมรที่ยังจะออกแบบชุดที่แสดงความเป็นเขมรออกมาที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมเขมรอย่างแท้จริงออกมาเป็นชุดให้นางแบบนั้นสวมใส่กันแต่เราคนเขมรสมัยใหม่กับแอนตี้รู้สึกไม่ชอบกับดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดอะไรแบบนี้ออกมานะบางคนก็บอกว่าอะไรแบบนี้มันเชยไปแล้วทั้งที่ชุดก็เป็นหน้ารูปปั้นนครวัดยิ้มแต่เราคนเขมรสมัยใหม่นั้นกลับไม่ชอบซะงั้นบ้าบอ
เนี่ยถ้าคุณมึงออกแบบชุดเขมรอะไรแบบเนี้ยพวกตู่จะไม่ยุ่งอะไรกับพวกปึงเลย พวกดีไซเนอร์เขมรมันก็ออกแบบชุดที่เป็นของเขมรได้นี่ว่า
พวกเขาทำได้หมดละเพ่
แล้วทำไมเราดีไซเนอร์เขมรเข้ามาก๊อปชุดไทยไปวะ
ก็ตามที่พี่เหมียวเห็นละเพ่ชุดอะไรก็ไม่รู้เหมือนมาร์คไรเดอร์เลยเพ่ ทำให้ชุดอะไรแบบนี้นี่คนเขมรสมัยใหม่เขาไม่ชอบหรอกเพ่เห็นแล้วยังอายแทนเลย แบบชุดสบายชุดนี้อะเพ่เมื่อเราคนเขมรออกแบบลายสบายลายชุดเองนี่ก็จะดูโปงชึ่งแปลกหูแปลกตาอะไรแบบนี้ละเพ่ถึงแม้ว่าคนเขมรสมัยใหม่จะมองว่ามันดูไม่สวยนี่มันดูเฮยดูไม่ทันสมัยแต่เราคนเขมรโบราณพวกมีความชาตินิยมสูงนี่เขาก็ชอบลายที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศเขาแบบนี้ละเพ่
สบายลายนครวัดเนี่ยนะ
ใช่เพ่มันสวยสำหรับคนแก่เขมรเพ่
เฮ้ชีวิตคนเขมรอะไรอะไรก็ไม่พ้นนครวัดแม่บอก
ต่อมากับนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมเขมรที่อยากจะประยุกต์ชุดเขมรโบราณของพวกเขานะให้สู่สายตาของประชาคมชาวโลกกับเรื่องข่าวที่ยังยืนยันไม่ได้นะว่าจริงหรือเปล่ากับการจัดการเดินแฟชั่นระดับโลกในประเทศเขมรแต่ล่าสุดเจ้าหญิงกำมะลอเจนนาน่าก็ได้ไปแอบเรียนเดินแฟชั่นเดินแบบเฉยเลยนะทั้งที่ตัวเองนั้นเรียนรำไทยมาทั้งชีวิตหรือว่าเจ้าหญิงกำมะรอเจนนาน่าของพวกขแมร์นั้นจะมีโปรเจกต์งานอะไรหรือเปล่าอีกนะแต่จ๊าดขอเดาไว้เลยว่าโปรเจกต์อนาคตกับสิ่งที่เจนน่าทำนั้นเป็นสิ่งที่นางนั้นไม่ได้คิดเองอย่างแน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมางานของเธอนั้นไม่ก๊อปไทยก็ก๊อปเกาหลีไม่ก๊อปเกาหลีก็ก๊อปไทย
โอ้โห ชีวิตที่เหลือเชื่อ จากนายตานีแมลงวันหัวทอง สู่สไตลิสต์นักออกแบบนักสอนเดินแบบระดับประเทศเขมรเรื่องราวชีวิตน่าจะเอาไปทำหนังซะจริงๆ
หนังที่เป็นภาพยนตร์เหรอพี่
เฮ้อนั่งรองเท้า ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปในช่องของเรานี้โปรดกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบบมากดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเด้อ ส่วนคำคมคติสอนใจวันนี้ขอเสนอคำว่า คนที่ทุกข์อย่าไปย่อท้อขนาดแมลงวันหัวทอง กับนายตานียังทำงานเหมือนมนุษย์ได้ และเราเป็นมนุษย์แท้ๆเราจะยอมแพ้แมลงวันหัวทองกับนายตานีเลยเหรอสู้ต่อไปทาเคชิ สวัสดีครับ
ทรงพระปรากฏตัว สวีหะดาดสวัสดหะหายไปไหน หมดแล้ว